สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel ของออมศักรินกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการไปที่โลกที่ 3 กันนะครับผมนะซึ่งในคลิปเนี้ยเราจะมากันแบบสั้นๆง่ายๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิวเป็นแบบรายชิ้นรายชิ้นปุ๊บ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 อัพรัวๆกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่รบกวนที่จะกดติดตามไว้ด้วยละกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูshowcase อะไรกันทั้งหลายต่อกันในวิดีโอต่อๆไปนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับผมนะสำหรับมาที่โลก2นะครับผมนะจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ใต้เกาะนะครับผมไปที่คุกนะครับ นี่นะมาที่คุกคอลอเซียมนะครับผมแล้วมาคุยกับทางด้านของตัวคนคุกนะครับผมนั้นซึ่งคนคุกจะอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับผมคือเราจำเป็นจะต้องทำ quest เปิดทางด้านของตัวตรงนี้ก่อนด้วยนะครับผมนะจากนั้นเนี่ยให้เรามาคุยกับ NPC ที่อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ NPC จะมี NPC อยู่ตรงนี้แล้วให้เราไปทำการสู้กับทางด้านของตัว Admin RIP Indra นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะตัด insert ทุกคนให้ดูนะครับนี่นะครับผมนะก็จะมีทางด้านของตัว NPC อยู่ข้างใต้นี้เลยนะครับผมนะจากนั้นเนี่ยเวลาเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะวาร์ปมาที่เกาะนี้นะครับผมนะทำการสู้กับทางด้านของตัว Admin RIP Indra นั่นเองนะครับผมแล้วพอเราสู้เสร็จแล้วนะครับผมนะจะมีทางด้านของตัว cutscene ขึ้นมานะครับผมเป็น cutscene ที่สู้กันระหว่าง My Game 43 กับ RIP Indra นั่นเองนะครับจากนั้นนะอันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่เราบอกได้เลยนะครับผมว่าเรานั้นทำการสามารถเข้าทะเลที่ 3 ได้แล้วนั่นเองนะครับผมจากนั้นนะพอ cutscene จบนะครับผมนะให้เรามาที่ทางด้านของตัวเกาะกรีนโซนนะครับผมแล้วไปที่ท่าเรือนะครับผมนี่ท่าเรือตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการกดวาร์ปเข้าสู่โลกทะเลที่ 3 กันได้เลยนะครับผมนะโอเค และนี่นะครับผมก็จะเป็นวิธีการเข้าทางด้านของตัวโลกที่ 3 ของ map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวรอติดตามคลิปวิดีโอต่อๆไปกันด้วยนะครับผมจะค่อยๆอัพคลิปรีวิวผลรีวิวดาบอะไรให้ครบทุกชิ้นและเดี๋ยวเราจะเอามารวมเป็นคลิปสุดท้ายเป็นคลิปเดี่ยวคลิปรวมเลยนะครับผมฝากดูด้วยนะ YouTube อาจจะไม่ค่อยได้แจ้งเตือนนะครับฝากเข้ามาดูกันด้วยนะครับผม